เราอยากปลูกผักที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงให้กับผู้บริโภคได้ทานเราจึงแสวงหาผักหลายชนิดมากๆจนมาลงที่ผักเคว นะครับนายสมันนิสยันครับโนว i t เทอร์ฟามคือฟาร์มผักใจกลางเมืองครับเราก็จะปลูกแบบ i n d o ด r v ตเทอรฟาร์มเพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมทุกอย่างให้กับผักครับฟาร์มโนวเทอของเรานะครับเ <c oughs> น้นปลูกผักเคลเป็นหลักแล้วก็จะเน้นผักที่มีคุณภาพสูงเราจะปลูกผักที่ปลอดภัยให้กับลูกค้าเราจึงปลูกในระบบอินโดวิเทอรฟาร์มครับไม่ต้องห่วงเรื่องสารกําจัดวัชพืชเลยการันตีโดยมาตรฐาน G A P ครับ ประโยชน์การปลูกในน้ําก็คือเราสามารถควบคุมได้หลายอย่างเลยครับว่าอยากให้ผักที่อายุเท่านี้โตมันต้องอยู่ในความเข้มข้นของสารอาหารที่เท่าไหร่ถ้าจะเก็บเกี่ยวให้ปลอดภัยโดยไม่มีสารตกค้างเราจะต้องอยู่ที่ความเข้มข้นแบบไหนซึ่งในดินอาจจะทําได้ยากกว่าในน้ําเยอะครับแล้น้ําเราก็ใช้น้ําที่ผ่านเครื่องกรองอามาด้วยเราก็จะปลอดภัยและสะอาดกว่าวน้ปาประปาแน่อนอน เคลค่ะมีคุณค่าทางอาหารที่สูงกว่าผักชนิดอื่นมีแคลเซียมสูงกว่านมมัว3เท่าค่ะแล้วก็มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงเกือบ2เท่ามีธาตุเหล็กมากกว่าเนืน้อสัตว์บางชนิดค่ะก็เลยได้ดยกย่องเป็นดกรีนออฟกรีนค่ะ เหมาะสําหรับคนที่ทานวีแกนค่ะเพราะว่าเป็นโปรตีนทางเลือกสามารถทดแทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะผักเคลของเรานะคะมีรสชาติที่ไม่ขมค่ะแล้วก็กรอบไม่เม็นเขียวค่ะสามารถนําไปปรุงสุกเป็นอาหารนานา,นานชนิดได้เลยค่ะสามารถทําเคลมารฟินหรือว่าสปาเกตตี้เคลซุปมิโซเคลหรือว่าสมูทตี้เคลอ,คอโวคาโดได้ค่ะ ทางฟาร์มเราจะมีช่อง YouTube ค่ะ No v i t t e r Live สอนวิธีการทำอาหารที่ทำมาจากเคลค่ะ แล้วก,การตัดผักของเรานะครับเราตัดผักสดทุกวันครับตามออเดอร์ mm hmm. เราจะไม่มีการตัดผักเพื่อมาวางไว้บนเชลแล้วก็รอลูกค้ามาซื้อคร mm hmm. ก็คือการตัดใบของเรานะครับ mm hmm. ก็จะมีเลือกใบที่ค่อนข้างสมบูรณ์ mm hmm. ถ้าใบล่างไปลูกทรงมันก็จะไม่สวยครับก็จะอาจจะงอหรือว่าแข็งหน่อย mm hmm. เราก็จะตัดไล่ขึ้นมาจนถึงข้างบนครับแต่เราจะไม่ได้ตัดยอดของมันใบเล็กๆเ,เ,เราก็จะเหลือไว้เพื่อไว้ไวตัดรอบถัดไปก่อนจะถึงมือลูกค้าเราจะตัดผัก กแล้วก็นําไปใส่ถุง Active pack ซึ่งวิจัยกับสวทชถุงนี้จะเป็นถุงที่หายใจได้ด้วยค่ะสามารถเก็บผักได้นาน7วันลูกค้าจะได้รู้สึกว่าผักเราเหมือนเพิ่งออกมาจากต้นตอนนั้นเลยทุกครั้งที่ลูกค้าแกะถุงออกมาตอนนี้ผักเควของเรามีช่องทางการขายคือ Facebook, Instagram, Twitter, Line, TikTok mm hmm. เพียงแค่ใส่ n o v o t i t ช r e อเข้ามาก็จะสั่งผักจากเราได้ค่ะ ก็ฝากผัดเคลยจากโนบิเทอร์ฟาร์มของเราด้วยนะครับ